สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกๆท่านที่เข้ามารับชมในวันนี้นะคะสวนของเราตั้งอยู่ที่อำเภอลำสนธิจังหวัดลพบุรีค่ะสำหรับวันนี้นะคะเป็น อี พี ที่ สี่สิบห้า นะคะ แม่ค้าถ่ายทำคลิปไว้วันศุกร์ที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์นะคะ แล้วก็เราจะมีรอบจัดส่งอีกครั้งหนึ่งนะคะ เป็นวันอาทิตย์ที่ สิบเก้ากุมภาพันธ์นะคะ
เนื่องด้วยวันเสาร์นะคะ แม่ค้าจะนำบอนสีภายในสวนนะคะ ไปร่วมประกวดเนาะที่งานมหัศจรรย์พันไม้แผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์นะคะ ซึ่งในวันเสาร์ที่ สิบแปด กุมภาพันธ์นี้นะคะ จะมีการประกวดบอนสีชิงถ้วยรางวัลและถ้วยเกียรติยศจากผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ อยู่ใกล้เชิญนะคะ ไม่ใช่มีแค่การประกวดบอนสีอย่างเดียวนะคะ ภายในงานยังมีร้านจำหน่ายบอนสีมาด้วยนะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับท่านใดนะคะ ที่ยังมองหาอ่ะแหล่งพักผ่อนใจนะคะ ก็งานนี้ก็น่าเที่ยวอีกเช่นกันนะคะ ฝากเชิญชวนด้วยนะคะมาเข้าเรื่องรายการขายกันบ้างนะคะ ก็อย่างที่แจ้งไว้แล้วนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเป็น อี พี ที่ สี่สิบห้า แม่ค้าถ่ายทำไว้นะคะ วันศุกร์ที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์นะคะ เราจะมีรอบจัดส่งอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในวันอาทิตย์ที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์นั่นเองค่ะ ทางสวนของเรานะคะ จัดส่งทั้งกระถางแบบครอบแก้ว บรรจุลงกล่องจัดส่งทางไปรษณีย์ อี เอ็ม เอส ให้ทุกบ้านนะคะสำหรับช่องทางการติดต่อนะคะ ลูกค้าสามารถโทรหรือแอดไลน์เพื่อสั่งซื้อบอนสีได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ ห้า สี่ หนึ่ง แปด เจ็ด ห้า ค่ะ ซึ่งในวันนี้นะคะ แม่ค้าจัดเป็นชุดโปรสุดคุ้มมาให้ลูกค้าได้เลือกชมถึง สิบ ชุดด้วยกันนะคะ และในวันนี้นะคะ แต่ละชุดนะคะ แม่ค้าจัดหน้าไม้มาให้ถึง หก ต้นนะคะ เป็นชุดสุดคุ้มเลยทีเดียวนะคะ มีทั้งไม้ด่างไม้ป้ายและไม้มีชื่อนะคะสำหรับลูกค้าพร้อมโอนนะคะ รับไปในโปรที่ หกร้อยเก้าสิบ บาทรวมส่งค่ะ และสำหรับลูกค้านะคะที่ต้องการเก็บเงินปลายทางนะคะ รับไปในโปรที่ เจ็ดร้อย บาทรวมส่งค่ะ ในแต่ละชุดในวันนี้นะคะ มีอะไรกันบ้างตามแม่ค้ามาดูกันเลยจ้าเรามาเริ่มกันที่ชุดที่หนึ่งนะคะ เริ่มที่ต้นนี้เลยนะคะ แม่ค้าจัดศิลานักปราชญ์มาให้หนึ่งต้นนะคะต้นนี้คือลักษณะออกด่างเหลืองเลยนะคะ เป็นไม้สวยเลยนะโตไปสวยแน่นอนค่ะต้นนี้นะ แล้วต้นต่อมานะคะ แม่ค้าจัดยอดมงกุฎนะคะ ให้อีกหนึ่งต้นนะ ตัวนี้ออกด่างเหลืองเช่นกันค่ะ และต้นที่สามนะคะ แม่ค้าจัดธาตุบางแก้วมาให้หนึ่งต้นค่ะต้นถัดมานะคะจะเป็นอ่ะนพเก้านะคะต้นนี้จะออกลักษณะด่างขาวด่างเหลืองนะเป็นไม้อ่ะหน้าไม้ที่สวยเลยนะคะสำหรับต้นนี้นะและต้นถัดมานะคะแม่ค้าจัดเพลินนาราให้หนึ่งต้นนะคะซึ่งผู้ผสมก็เป็นอาจารย์วิรัตอาจเอี่ยมนั่นเองค่ะต้นนี้นะคะแม่ค้าเลี้ยงนอกตู้นะคะถ้าไม้เริ่มเป็นหัวนะคะเขาจะออกลักษณะทรงใบหอกเลยนะคะลูกค้านะแล้วก็ใบหนานะคะตัวนี้จะออกลักษณะสวยมากๆเลยนะคะลองพิจารณากันดูเนาะอ่ะแล้วต้นสุดท้ายนะคะแม่ค้าจัดพันดาวให้อีกหนึ่งต้นนะคะน้องฟอร์มสวยแล้วนะคะลูกค้านะลากเดินถึงก้นกระถางแล้วนะคะลูกค้ารับไปนะคะสามารถปรับสภาพสองวันนะคะแล้วก็ขยับไซส์กระถางเป็นหกนิ้วได้เลยนะคะมาดูกันอีกรอบหนึ่งนะคะสำหรับหน้าไม้ทั้งหกต้นนี้นะคะแม่ค้าจัดไว้อยู่ในชุดที่หนึ่งนะคะ สำหรับลูกค้าพร้อมโอนนะคะหกร้อยเก้าสิบบาทรวมส่ง อี เอ็ม เอส ให้ทุกบ้านค่ะและสำหรับลูกค้าที่ต้องการเก็บเงินปลายทางนะคะรับหน้าไม้สวยๆแบบนี้เลยนะคะไปในโปรที่เจ็ดร้อยบาทรวมส่งค่ะเรามาต่อกันที่ชุดที่สองนะคะจะมีหน้าไม้ต้นไหนบ้างมาดูกันเลยค่ะอ่ะสำหรับชุดที่สองนะคะแม่ค้าก็จะศิลานักปราชญ์ให้อีกหนึ่งต้นนะคะต้นนี้ด่างนะคะลูกค้านะจะให้ดูนะอ่าเนื่องจากอ่าฟ้ามืดนิดหนึ่งนะคะก็เลยโทนสีออกไม่ชัดเจนนะคะแต่ว่าให้ดูนะตัวนี้ด่างสวยเลยนะคะแม่ค้าแนะนำนะอาจจะมีตำหนิตรงนี้นะคะแต่ไม่มีผลต่อการเจริญเติบโตของน้องนะคะอ่าวอนลูกค้าเข้าใจด้วยนะคะขอคนที่รับได้นะคะและต้นที่สองนะคะแม่ค้าจัดยอดมงกุฎให้หนึ่งต้นนะคะตัวนี้คือผ่ามาจากแม่ด่างสวยมากๆเลยนะคะใบใหม่เขาจะออกโทนขาวเลยแหละแล้วก็นะคะด่างนะเดี๋ยวแม่ค้าจะให้ดูลายใบนะคะทีละใบเนาะอ่าเห็นไหมคะว่าน้องด่างสวยนะคะสำหรับยอดมงกุฎต้นนี้นะและต้นที่สามนะคะแม่ค้าจัดหลวงปู่สิทธิ์ให้หนึ่งต้นนะคะบอกเลยนะบอนกาบคือมาแน่ๆค่ะอ่าตอนนี้นะคะควรสะสมไว้นะคะก่อนที่ราคาจะพุ่งเนาะอ่ะแล้วต้นต่อมานะคะแม่ค้าจัดเท้าหิรันพนาศูนย์ให้หนึ่งต้นนะคะต้นนี้ก็เป็นไม้ป้ายนะคะไม้ป้ายยุคเก่าเลยนะคะเป็นไม้ที่แบบว่าสวยมากๆเลยนะคะใครที่ชอบโทนสีแดงนะคะต้นนี้คือน่าสะสมมากค่ะและต้นต่อมานะคะแม่ค้าจัดเจ้าหญิงให้หนึ่งต้นนะคะน้องเป็นไม้ฟอร์มประกวดเลยนะคะมีทุกงานเลยก็ว่าได้นะคะสำหรับไม้ต้นนี้นะคะสำหรับไม้ต้นนี้นะคะการันตีด้วยงานประกวดบอนสีค่ะและต้นนี้นะคะต้นสุดท้ายเนาะ แม่ค้าผ่ามาจากณเมืองนนท์นะคะซึ่งน้องก็จะมีด่างเล็กน้อยนะคะลูกค้านะลูกค้ารับไปนะคะไม่แน่นะความด่างสวยอาจจะมามากกว่านี้ก็ได้นะคะค่ะ หน้าไม้ทั้งหกต้นนี้นะคะแม่ค้าจัดไว้อยู่ในชุดที่สองนะคะมาต่อกันที่ชุดที่สามนะคะมาที่ต้นนี้เลยนะคะเป็นเมืองเกาะเกร็ดเจนสองนะคะซึ่งเขาแยกแยะกันยังไงนะคะคือขอบนะคะเขาจะมีขอบแดงที่เด่นชัดขึ้นนะคะแล้วก็โทนสีเม็ดนะคะเขาจะเข้มขึ้นนะคะก็ต่างกันเพียงเท่านี้นะคะอ่ะก็อธิบายนะคะอัตลักษณ์ให้เรียบร้อยแล้วนะคะมีลูกค้าบางท่านสงสัยนะคะก็ความสวยเหมือนกันนะคะเพียงแต่เจนสองนะคะเขาจะเพิ่มสีสันและความเข้มข้นขึ้นนั่นเองค่ะอ่ะต้นต่อมานะคะแม่ค้าจัดนางพญาให้หนึ่งต้นนะคะต้นนี้ป้ายสวยนะคะลูกค้านะค่ะที่ชอบสะสมไม้ป้ายนะต้นนี้นะคะแม่ค้าจัดนพเก้าให้อีกหนึ่งต้นนะคะต้นนี้คือน้องป้ายสวยมากๆเลยค่ะอ่ะและต้นนี้นะคะแม่ค้าจัดสีกาญจนาให้หนึ่งต้นนะคะก็เป็นไม้อ่ะออกลักษณะด่างป้ายเช่นกันนะคะ อ่าแล้วต้นนี้นะต้นนี้ไม่ด่างไม่ป้ายแต่เป็นไม้โชว์เม็ดนะคะอ่าแม่ค้าจัดพันดาวให้อีกหนึ่งต้นนะคะต้นนี้สามารถเลี้ยงนอกตู้ได้นะคะลูกค้านะและต้นสุดท้ายนะคะศิลาเพชรนะคะเป็นไม้ฟอร์มใบดกนะคะสีสันสวยงามเลยนะคะค่ะหน้าไม้ทั้งหกต้นนี้นะคะแม่ค้าจัดไว้อยู่ในชุดที่สามค่ะมาต่อกันที่ชุดที่สี่นะคะไม้ประกอบไปด้วยนะคะต้นแรกเลยนะแม่ค้าจัดเพชรสุวรรณโชติให้หนึ่งต้นนะคะแล้วต้นนี้จะออกลักษณะออกด่างเหลืองเลยนะคะะให้ดูฟอร์มนะต้นน้องแข็งแรงมากๆเลยนะคะและต้นนี้นะคะแม่ค้าจัดพรหมพิมานให้หนึ่งต้นนะคะซึ่งตรงนี้จะมีตำหนิหนึ่งนะคะหนึ่งจุดเนาะขอลูกค้าเข้าใจและรับได้นะคะอ่าแล้วต้นต่อมานะคะแม่ค้าจัดเท้าหิรันพนาศูนย์ให้หนึ่งต้นนะคะน้องเป็นไม้ป้ายนะคะลูกค้านะอ่ะลักษณะของเขานะคะก็ต้นนี้นี่คือความมีเสน่ห์ของเขานั่นเองนะคะตัวนี้คือจะพื้นแดงกระจายเต็มใบเลยนะและต้นนี้นะคะเขาจะออกลักษณะพื้นแดงปลายเขียวนะคะคือสวยมากๆเลยนะคะน่าสะสมนะคะอ่ะแล้วต้นนี้นะคะแม่ค้าจัดอสงไขยให้หนึ่งต้นนะคะน้องป้ายนะคะให้ดูนะอ่ะแล้วก็ต้นต่อมานะคะแม่ค้าจัดเพลินนาลาให้หนึ่งต้นนะคะอ้าวแล้วต้นสุดท้ายนะคะแม่ค้าก็จัด อะไรเนาะลืมอ๋ออาทิตย์อุทัยนะคะแม่ค้าจัดอาทิตย์อุทัยให้อีกหนึ่งต้นนะคะค่ะหน้าไม้ทั้งหกต้นนี้นะคะอยู่ในชุดที่สี่ค่ะมาต่อกันที่ชุดที่ห้านะคะเริ่มที่ต้นนี้เลยนะคะแม่ค้าจัดทรัพย์เจริญนะคะป้ายแดงๆแบบนี้ให้หนึ่งต้นนะคะและต้นต่อมานะคะต้นนี้นะแม่ค้าจัดนางพญาให้อีกหนึ่งต้นนะคะต้นนี้นะคะน้องจะค่อยๆป้ายขึ้นเรื่อยๆนะคะให้ลูกค้าใจเย็นๆนะต้นนี้คือว่าแบบทำยากอีกหนึ่งต้นเลยนะคะไม้ป้ายต้นนี้นะและต้นต่อมานะคะโอ้โหสีแดงจัดจ้านมากเลยเนาะแม่ค้าจัดรัตนสินมาให้ด้วยนะคะต้นนี้สามารถเลี้ยงนอกตู้ได้นะคะเป็นไม้ป้ายที่ทนทานต่อสภาพอากาศเลยนะคะยิ่งเลี้ยงนอกตู้นะคะสียิ่งแดงเข้มสวยเลยนะอ่ะลาต่อกันที่ต้นนี้นะคะแม่ค้าจัดเพชรเมืองนนท์ให้หนึ่งต้นนะคะน้องจะเป็นลักษณะออกทรงใบยาวนะคะไม้ด่างนะ และต้นนี้นะคะแม่ค้าจัด เขาเรียกว่าเจ้าพระยานาหมื่นนะคะ เป็นไม้อ่ะซึ่งแผลงมาจากอสงไขยนั่นเองค่ะอ่ะเอาไปชมพูอีกหนึ่งต้นนะคะ แม่ค้าจัดเศรษฐีสุพรรณให้อีกหนึ่งต้นค่ะอ่ะมาดูกันอีกรอบนึงเนาะสำหรับหน้าไม้ทั้งหกต้นนี้นะคะ แม่ค้าจัดไว้อยู่ในชุดที่ห้าค่ะ ต่อกันที่ชุดที่หกนะคะ เริ่มที่ต้นนี้เลยนะคะ น้องมีชื่อว่าสาวนครชัยศรีนะคะ เป็นไม้สายหวานเลยนะคะ ต้นนี้จะออกพื้นเหลืองนะคะ ซึ่งกระดูกนะคะ เขาจะออกอมชมพูนะคะ มีเม็ดขาว แล้วก็เมื่อไม้เริ่มเป็นหัวนะคะ เขาจะมีเม็ดสีชมพูขึ้นมานะ ลูกค้าคะอยากให้สะสมเลยนะ ไม้ชุดนี้นะ ต้นนี้ก็น่ารักนะคะ บอกเลยว่าต้นนี้สวยจริงๆค่ะ เพราะว่าแม่ค้าเลี้ยงมาแล้วนะคะอ่าแล้วต้นนี้นะคะ แม่ค้าจัดนพเก้าให้อีกหนึ่งต้นนะคะ ต้นนี้นะคะจะออกลักษณะด่างขาวด่างเหลืองนะ สีสันสวยมากๆเลยนะคะ ให้ดูเนาะอ่ะเห็นไหมคะว่าสวยนะลูกค้านะ น่ารักเลยค่ะชุดนี้เนาะอ่ะแม่ค้าจัดเทพอักษรามาให้อีกหนึ่งต้นนะคะ และต้นถัดมานะคะ แม่ค้าก็จัดธาตุบางแก้วมาให้อีกหนึ่งต้นเช่นกันค่ะ และไม้ต้นนี้นะคะ ก็เป็นไม้ฟอร์มประกวดเลยนะคะ เพราะว่าน้องเป็นไม้ใบดกนะคะ แล้วก็ทิ้งใบยากมากๆเลยนะคะอ่ะต้นนี้นะคะมีชื่อว่าพรทิพย์นะคะ ลักษณะน้องจะออกเป็นทรงใบยาวนะคะ ลูกค้านะและต้นสุดท้ายนะคะ ต้นนี้นะเป็นดาวเคียงดินนะคะ ซึ่งแม่ค้าผ่ามาจากณเมืองนนท์นะคะ ก็จะมีความด่างนะอ่ะเขาเรียกว่าก็จะมีความป้ายมาที่ปลายใบนะคะ ก็ให้ลูกค้าลองรับไปเลี้ยงดูนะคะเผื่อจะมีความด่างหรือความป้ายชัดเจนกว่านี้ก็ได้นะคะอ่ะ หน้าไม้ทั้งหกต้นนี้นะคะ แม่ค้าจัดไว้อยู่ในชุดที่หกค่ะมาต่อกันที่ชุดที่เจ็ดนะคะหูยต้นนี้สวยอีกแล้วค่ะลูกค้าค่ะอ่ะแม่ค้าจัดศิลานักปราชญ์ด่างสวยๆมาให้หนึ่งต้นนะ จะให้ดูโทนสีใกล้ๆเนาะเดี๋ยวลูกค้าจะได้ดูอะค่ะว่าฟอร์มต้นนี้คือด่างเข้มมากๆเลยนะคะ ดูความด่างของน้องนะคะอ่ะมาถึงที่ต้นต่อมาดีกว่าเนาะแม่ค้าจัดพรหมวิมานให้อีกหนึ่งต้นนะคะ และต้นต่อมานะคะ ต้นที่สามเนาะแม่ค้าจะฉัดทินกรให้หนึ่งต้นนะคะ ซึ่งต้นนี้นะคะเขาจะเป็นลักษณะออกทรงใบกลมเนาะแล้วก็จะมีโทนสีนะคะ ออกด่างเปลอะนะ ต้นนี้คือเป็นไม้ที่มีเสน่ห์มากๆเลยนะคะ เพราะว่ายิ่งโตยิ่งด่างสวยนะคะอ่ะต้นนี้นะมากันที่ต้นนี้บ้างนะคะ ยอดมงกุฎด่างเหลืองค่ะ ต้นโตแล้วนะคะ จะให้ดูไซส์เนาะหูไซส์โตเลยนะคะ ลูกค้ารับไปก็สามารถเปลี่ยนกระถางได้เป็นหกนิ้วได้เลยนะคะอ่ะและต้นสุดท้ายเอ่อต้นที่ห้านะคะ แม่ค้าจัดเพลินนาราให้อีกหนึ่งต้นนะคะ เห็นไหมคะการเล่นแสงของน้องนะคะ โทนสีสวยหวานมากๆเลยนะอ่ะแล้วต้นสุดท้ายนะคะ แม่ค้าจัดหมาแก้วมาให้อีกหนึ่งต้นนะคะ ต้นนี้จะออกลักษณะทรงใบยาวนะคะ กระดูกแดงนะ เมื่อไม้เริ่มเป็นหัวนะคะ เขาจะกัดพื้นอ่าพื้นใบเขาจะออกโทนสีแดงนะคะ อ่านมาดูกันอีกรอบนึงเนาะค่ะหน้าไม้ทั้งหกต้นนี้นะคะแม่ค้าจัดไว้อยู่ในชุดที่เจ็ดค่ะมาต่อกันที่ชุดที่แปดกันนะคะโอ้โหดูไกลๆคือทำไมหน้าไม้สวยขนาดนี้เนี่ยค่ะเริ่มที่ต้นนี้เลยนะแม่ค้าจัดมานางมณีวาสนามาให้หนึ่งต้นเนาะจะให้ดูความป้ายของเขานะคะคือป้ายสวยนะคะต้นนี้นะฟอร์มกำลังคือน่ารักน่ารักเลยนะคะลูกค้ารับไปก็สามารถขยับไซส์เป็นห้านิ้วเลยได้เลยนะคะให้ปรับสภาพน้องก่อนสักสองวันนะแม่ค้าอ่ะจัดอส่งไข่ให้นะคะต้นนี้คือป้ายนะคะลูกค้านะและต้นต่อมานะคะแม่ค้าจัดรัตนสินให้อีกหนึ่งต้นนะคะป้ายแดงๆแบบนี้เลยนะคะแล้วก็น้องจะมีตำหนิอยู่หนึ่งจุดนะคะซึ่งการมีตำหนิตรงนี้นะคะไม่มีผลต่อการเจริญเติบโตของน้องนะคะก็ขอลูกค้าที่รับได้นะจ๊ะค่ะมาต่อกันที่ต้นนี้นะคะแม่ค้าจะชายชนให้อีกหนึ่งต้นนะคะหลอดใหม่มาป้ายแดงนะคะลูกค้านะไม่หลุดดะไม่หลุดป้ายนะค่ะแล้วต้นต่อมานะคะอีกเช่นเดิมนะคะแม่ค้าอยากให้ลูกค้าสะสมเลยนะค่ะมีชื่อว่าเพลินนารานะคะก็จะไม่ค่อยมีใครทำจำนวนนะคะสำหรับไม้ต้นนี้นะคือเป็นไม้โทนสวยเลยนะคะซึ่งน่าสะสมค่ะลูกค้าลองพิจารณาดูกันนะคะค่ะแล้วต้นสุดท้ายนะคะทรัพย์เศรษฐีนะคะบอนสีเรียกทรัพย์เป็นทรัพย์ของเศรษฐีนั่นเองนะคะรับไปเสริมดวงเสริมบารมีกันดูนะคะค่ะหน้าไม้ทั้งหกต้นนี้นะคะแม่ค้าจัดไว้อยู่ในชุดที่แปดค่ะ
มาต่อกันชุดที่เก้า
นะคะเริ่มที่ต้นนี้เลยนะแม่ค้าจัดทรัพย์เจริญนะคะป้ายแดงๆให้หนึ่งต้นนะคะให้ดูหลอดใหม่ก็แดงนะคะตัวนี้คือป้ายไม่มีหลุดนะคะและต้นต่อมานะคะเป็นสาวนครชัยศรีค่ะต้นนี้ลักษณะจะออกพื้นเหลืองนะคะซึ่งจะมีเม็ดขาวและชมพูนะคะเป็นไม้ที่สวยอีกหนึ่งต้นนะคะช่วงเริ่มคลิปนะคะแม่ค้าก็ได้ถ่ายตัวอย่างตอนโตให้ดูแล้วนะคะว่าต้นนี้คือโตไปสวยมากๆค่ะอ่ะมาต่อกันที่ต้นนี้นะคะแม่ค้าจัดเพชรสุวรรณโชติให้หนึ่งต้นนะคะน้องมีทั้งหมดหกใบนะคะฟอร์มโตแล้วนะคะลูกค้านะลูกค้ารับไปก็สามารถขยับไซส์ห้านิ้วหรือหกนิ้วได้เลยนะคะเพราะว่ารากน้องเดินมาถึงก้นกระถางแล้วนะคะคือรากแน่นมากๆค่ะและต้นต่อมานะคะเป็นบอนกาบนะมีชื่อว่าหลวงปู่สิทธิ์นะคะต้นนี้จะให้ดูนะความด่างความป้ายของน้องคือสวยทุกใบเลยนะคะน่าสะสมมากๆค่ะลูกค้าอ่ะมากันที่ต้นนี้นะคะมีชื่อว่าเจ้าพระยานาหมื่นค่ะแม่ค้าจัดมาให้ด้วยหนึ่งต้นนะคะอ้าวบอนกาบต้นนี้นะคะอาทิตย์อุทัยค่ะแม่ค้าก็จัดมาด้วยนะค่ะหน้าไม้ทั้งหกต้นนี้นะคะแม่ค้าจัดไว้อยู่ในชุดที่เก้าจ้า มาต่อกันที่ชุดที่สิบนะคะ เอาเริ่มที่ต้นนี้เลยโอ้โหต้นแรกก็แบบว่าคุ้มแล้วค่ะอ่ะเป็นต้นสุดท้ายแล้วกันเนาะค่ะแม่ค้าจัดมณีล้อมเพชรมาให้หนึ่งต้นนะคะความด่างสวยเลยนะคะตัวนี้จะออกลักษณะแผลงนะอ่ะแล้วต้นนี้นะคะจะเป็นหลวงปู่สิทธิ์นะคะซึ่งน้องด่างนะคะลูกค้านะและต้นนี้นะคะมีชื่อว่ามงคลปฐมนะคะขอบแดงชัดสวยน่าสะสมอีกเช่นกันค่ะและต้นต่อมานะคะสุดรักนะน้องจะมีความด่างขาวนะคะลูกค้านะต้นนี้คือเรื่องโทนความด่างขาวนะคะเขาจะค่อยๆชัดขึ้นนะอ่ะ มาต่อกันที่ต้นนี้นะคะมีชื่อว่าปราสาททองนะคะปราสาททองเป็นไม้ ใบดกนะคะแล้วก็ทิ้งใบยากนะคะเหมาะสำหรับการสะสมแล้วก็สามารถเลี้ยงนอกตู้ได้เช่นกันนะคะคือน้องจะออกลักษณะการกัดสีจะออกสีแดงสวยมากๆเลยนะต้นนี้ค่ะสำหรับต้นสุดท้ายนะคะแม่ค้าจัดเพลินนารามาให้อีกหนึ่งต้นนะคะน้องจะออกลักษณะโทนหวานนะก็เป็นอีกต้นหนึ่งนะคะที่แม่ค้าชอบนะอยากแบ่งปันให้ลูกค้าทุกๆท่านนะคะลองสะสมกันดูนะคะแล้วคุณจะชอบและหลงไหลบอนสีต้นนี้นะคะอ่ะมากันที่ อ่ะหน้าไม้นะคะทั้งหกต้นนี้นะคะแม่ค้าจัดไว้อยู่ในชุดที่สิบค่ะค่ะก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับการแนะนำรายการขายทั้งสิบชุดใน อี พี ที่สี่สิบห้านี้นะคะ อ่ะสำหรับลูกค้าพร้อมโอนนะคะรับไปในโปรที่หกร้อยเก้าสิบบาทค่ะและสำหรับลูกค้าที่ต้องการเก็บเงินปลายทางนะคะรับไปในโปรที่เจ็ดร้อยบาทรวมส่งค่ะทางส่วนของเรานะคะอีกเช่นเดิมค่ะจัดส่งทั้งกระถางแบบครอบแก้วบรรจุลงกล่องจัดส่งทางไปรษณีย์ อี เอ็ม เอส ให้ทุกบ้านค่ะและช่องทางการติดต่อนะคะลูกค้าสามารถโทรหรือแอดไลน์มาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ ห้า สี่ หนึ่ง แปด เจ็ด ห้า ค่ะเราจะมีรอบจัดส่งอีกครั้งหนึ่งในวันอาทิตย์ที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์นะคะทางไปรษณีย์ไทยค่ะสำหรับไม้ทั้งสิบชุดนี้นะคะแม่ค้าขออนุญาตนะคะไม่จัดชุดเพิ่มให้นะคะเพราะว่าหน้าไม้แต่ละต้นนะคะก็เป็นอยู่ในช่วงการเจริญเติบโตนะคะเพราะบางต้นอาจจะไม่มีนะคะอาจจะไม่มีสำรองให้ลูกค้านะคะต้องขอโทษไว้ด้วยนะคะ และอีกเช่นเดิมนะคะช่วงท้ายคลิปนะแม่ค้าฝากนะคะดินผสมใบก้ามปูทางสวนเราด้วยนะคะสำหรับคนสำหรับลูกค้านะคะที่มองหาดินผสมใบก้ามปูบดหยาบพร้อมใช้นะคะทางสวนของเรานะคะมีแบ่งจำหน่ายให้ด้วยนะคะซึ่งเราทำมาเพียงแค่สองไซส์นะคะ ไซส์ที่หนึ่งนะคะ สองจุดห้า กิโลกรัมหนึ่งร้อยบาทรวมส่งค่ะและอีกหนึ่งไซส์นะคะ สี่จุดห้า กิโลกรัมหนึ่งร้อยแปดสิบบาทรวมส่ง อี เอ็ม เอส นะคะ ค่ะก็ซึ่งดินที่เรานำมาจำหน่ายให้ลูกค้านะคะก็เป็นดินที่เราใช้ปลูกบอนสีของทางสวนนั่นเองค่ะซึ่งเป็นดินใบก้ามปูบดหยาบพร้อมใช้นะคะหมักธรรมชาตินะคะไม่ได้ปรุงแต่งธาตุอาหารใดๆเลยนะคะก็เพราะว่าแต่ละพื้นที่นะคะบอนสีต้องการธาตุอาหารไม่เท่ากันนะคะฝากไว้ด้วยนะคะก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะคะสำหรับท่านใดที่มองหาดินผสมใบก้ามปูเพื่อปลูกบอนสีนะคะช่วงเอ่อก็วันนี้นะคะแม่ค้าก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะต้องขอบคุณลูกค้าทุกๆท่านเลยนะคะที่รับชมจนถึงท้ายคลิปนะคะขอบพระคุณมากๆเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะแม่ค้าต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะอ๋ออย่าลืมกดติดตามช่อง YouTube บ้านนะบอนสีไว้ด้วยนะคะลูกค้าจะได้ไม่พลาดการลงขายคลิปต้นไม้ในครั้งถัดๆไปนั่นเองค่ะสวัสดีค่ะไปแล้วค่ะไปแล้วค่ะ